มาอยู่ตรงนี้ไอ้ข้างเจเทคเนี่ย วันนี้ผมต้องเกาะก่อน นี่ผม ขับเชฟผมนี่แหละไป ไปศูนย์ศูนย์ก็ทำไม่ได้ก็เลยต้อง ซ่อมเองเลยทีนี้ เอาเอาผมไม่ได้ถอดตัวนี้นะ
อืมยังไม่ถอดตัวนั้นเลยถอดตัวนี้
งานเข้าแล้วอ๋อ เราใส่ตัวนี้ฝั่งนู้นมางัดฝั่งนี้ โอ้ยแสบตาออก ตัวใหญ่อยู่หลังตัวเล็กอยู่หน้า เพราะหัวหน้าแล้วบอก จะซ่อมรถลูกค้านัดวันเสาร์ตอนเย็นจะออกโอน เขาบอกโอเคขอตั้งแต่วันจันทร์พอถึงวันเสาร์จริงๆปุ๊บจะออกเขาบอกไม่ให้ออกเพราะว่างานมันยุ่ง leader ก็อยู่ leader ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ยุ่ง เขาก็บอก
ผมว่าซ่อมรถอะไรดีเหมาะเหมาะกับพี่แล้ว <laughs> ช่างต้องนี่แหละผมว่าสายช่างแล้ว
ทีนี้ เขาเขาบอกผมว่า ใช้
<laughs> แยกจะพอดีกว่า
ครับและช่างให้ช่างเขาทำ
หลายอย่างเกินก็ซ่อมไม่ทันหรอกครับ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้า ลูกค้าเยอะขึ้น ก็ต้องจ้างช่างมาช่วย แต่ทีนี้เคยจ้างมาสองคนแล้ว
อืม ครับ
ก็ สองสามคนนั่นแหละเหมือนเขาจะ พอพอโดนผมว่าเขาก็อาจจะไม่ แต่พอตอนทำ ตอนทำแหละ ไม่ไม่ค่อยๆทำ ขนาดผมค่อยๆทำ ก็ยังหวานก็มี
เจอสนิมหน่อย ก็นั่นอยู่
เนี่ยฝั่งนี้อ่ะ หวาน ยิงออกมาเจอสนิมมัน มันจะ มันจะกินเกลียวไปนิดนึง ครับ
ครับ
มันเจอสนิมอย่างเงี้ย พอเรายิงปื๊ดยิงเดินหน้าถอยหลังปุ๊บฉีดล้างที่นี่มันอยู่ข้างในทีเนี้ยเราเราล้างไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็เดินหน้าถอยหลังฉีดเดินหน้าถอยหลังอย่างเงี้ย จนมันคล่อง แต่ถ้าคนอื่นนะ ใส่ปุ๊บแล้วปื๊ด
ก็
เนี่ย
พอได้เป็นเสียเกลียวแรกแล้วมันก็ไปเรียง
ใช่ นี่ถ้าเป็นช่างอื่นนะ มีปวดหัวเลย หวานเลยคุณพี่
เรียบร้อย
ใช่
<laughs> หยาบละงานนี้
เขาเขาเขาไม่ได้ค่อยๆยิง ออกทีละหน่อยแล้วยิงเข้ายิงออกนะพอซัดทีเดียวเลยปื๊ด ก็เลย เนี่ยถ้าอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้เรายิงทีเดียวเลยได้ แต่ก็ไม่ออกให้เรา แล้วก็ ไม่ออก
ตาย ศีรษะ
ออกแตกๆเลย แต่ถ้าตัวนี้หวานก็ เราเราเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่า
เปลี่ยนไว้อยู่แล้ว
ปัญหาคือ เราจะต้องเอาแก๊สตัด ตัดออกตัดออกเพื่อมัน <laughs> เอาให้มันออกให้ได้นี่ นี่ก็ปวดหัวอีก
อืม
เคยเจออยู่เคสหนึ่งเนี่ย โอ้โหคุณพี่ ตัดกว่าจะตัดได้ ต้องไม่ให้มันโดนชิ้นงานด้วยอย่างเงี้ย เดี๋ยว อันนี้แน่นแล้ว แน่นแล้ว ส่วนตัวนี้ ตัวนี้คุณพี่ต้องเอ่อ สั่งตัวนี้ ตัวนี้เรามีแล้วนะ
ครับ
สั่งตัวนี้แล้วก็ยางหุ้ม
เรียกว่าอะไรลูกหมากใบแหลก
เอ่อเรียกลูกหมากคันชัก
ลูกหมาก
คันชัก
ขันชักตัวตัวนอก
ใช่ ใช่
อ๋อครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลืมอ่ะอันนี้ขันแน่นแล้ว อันนี้ขันแน่นแล้ว ทีนี้เอามาใส่ ตัวนี้เอา
นี่ดูฝั่งนี้ กัดอะ
เดี๋ยวนะ ผมว่าต้องเป็นไฟแบบนี้
เอาไว้ฝั่งนี้
ให้แฟนคุณพี่บ่นนะว่า ยังไม่ถึงบ้านอีก
อ่าได้
มันจะต้องใช้ประมาณเบอร์สิบเก้า ขัน เก้าขัน
จะสองทุ่มแล้ว
เราขึ้นแล้ว
เสร็จนี่ก็สองทุ่มกว่าพอดี
หลายวันนะ ผม ผมเลิกสามทุ่มสี่ทุ่มหลายวันนะนี่ โอ้เป็นค่าทำเลเขาค่า
อืม
ช่างเขาช่างเขาจบ คนสูงสูง
นี่ก็เอาก็ได้นะ
อันนี้สั่งได้ คุณพี่สั่งมาเลย
มาสักพักแล้วล่ะ
เหรอ
ถ้าสั่งเนี่ยผมไม่รู้ไงว่าต้อง search คำว่าอะไร
เอ่อโบเวอร์แอร์ ทีนี้แล้วก็ ไว้เราใส่โช้คก่อน
ใส่โชกก่อนดิ
หรือไง ไม่ใส่ตัวนี้ก่อนแล้วค่อยใส่โช้ค
ใส่นั่นก่อนก็ได้เผาตะกี้ก็ใส่เผาเหมือนกันฝั่งนู้น
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวหลุดนี่เราทำยาก อ่ะ เอาเอาตัวด้านบน เป็นไง
ได้
ได้ได้ไหม ได้ได้ไหม
อ่ะ หมุนเสร็จแล้ว
ไอ้ น้องที่มาทำราวตากผ้านั่นก็ลูกค้านั่นแหละ
อ๋อ
พอผมทำไม่ทันผมก็เลยก็บอกให้ทำเองเลย ถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเงี้ยผมทำไม่ทันก็เอ้าน้อง ทำเลยเดี๋ยวพี่จะบอกวิธี <laughs> ก็ให้เขาจัดการเองเลยเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราขันก่อนนะ จะลืม อันนี้เป็นเบอร์สิบเก้า สิบเก้าสิบเก้าไปไหน
แต่พอลูกค้าเยอะก็ก็ทำไม่ทัน
มีเสร็จแล้ว เก้า
<laughs> มันก็ต้องมี มีทีมเพิ่มสักคนหรือเปล่า
ไม่พอ ถ้าผมถ้าผมจ้างช่างมาปุ๊บ
อืม
ช่วงจะปีใหม่มีช่างหลง แบบผมกลับบ้าน เอ่อ กลับบ้านไปแล้วกลับมาทีเนี้ย
อืมอืม
ต้องรอลูกค้ามาซ่อมถึงจะมีงานก็ รออยู่อาทิตย์หนึ่งอ่ะยังไม่มีงาน ทีเนี้ย ให้เขาทำงานรอเนี้ยเขาก็ทำไม่ได้
อืม
แล้วก็ไม่ได้รับงานอย่างเงี้ย เขาบอกรออีกวันนึง รออีกวันนึงเดี๋ยวลูกค้าก็มาแล้วพรุ่งนี้ลูกค้านัดแล้ว เขาไม่รอเขาก็